วันนี้เนี่ยจะเป็นวันรับสมัครเลือกตั้งเป็นวันแรกที่กกต.
โอ้ วันนี้จะได้เห็นหน้าแล้วว่าใครไปอยู่พรรคไหนจะได้เปิดตัวแล้ววันนี้เปิดตัวโอ้เมื่อคืนนี้น่าจะ
ใช่ วันนี้เปิดตัว
สะพัดนะนนท์น่าจะสะพัด
โอ้น่าดูครับพี่ปิ๊น่าจะสะพัดกันน่าดูเพราะว่าวันนี้เนี่ยจะเป็นการเปิดรับสมัครเลือกตั้งสมาชิกสสเนี่ยนะครับซึ่งจะเปิดรับตั้งแต่วันที่3ถึงวันที่7เมษายนซึ่งก็จะไปเปิดรับกันที่อาคารกีฬาเวส2นะครับศูนย์เยาวชนกรุงเทพมหานครที่ไทยญี่ปุ่นเนี่ยนะครับแล้วก็เป็นสถานที่อำนวยการเลือกตั้งประจำเขตที่กำหนดไว้ในแต่ละจังหวัดนะครับซึ่งก็เป็นไปตามกฎต่างๆนะครับคนก็ต้องรอติดตามดูเพราะว่าผู้สมัครแกนนำพรรคต่างๆก็จะเดินทางไปที่สำนักงานกกต.พร้อมผู้สมัครแต่ละพรรคด้วยนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้น่าจะร้อนแรงกันน่าดูเหมือนกันซึ่งคาดว่าวันนี้เนี่ยคือมันจะเป็นแบบแบ่งเขตนะครับรับสมัครแบบแบ่งเขตแล้วก็ในวันพรุ่งนี้วันที่4เมษายนเนี่ยจะเป็นแบบบัญชีรายชื่อนะครับซึ่งก็ต้อง
เออ
มาพร้อมกับตัว รายชื่อแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคการเมืองแต่ละพรรคด้วยเช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นน่าติดตามพอสมควรครับพี่ปิ๊กแล้วก็ตามกฎของกกต.เขาก็จะเปิดรับสมัครตั้งแต่ 8:30 น.เนาะใครมาก่อนก็จะได้เบอร์เป็นอันดับแรกก่อนแต่ทุกพรรคก็จะไปกันก่อน 8:30 น.หมดนะครับไม่มีใครไปหลัง 8:30 น.หรอกเพราะว่าก็จะไปกันก่อน ถึงก่อน 8:30 น.เพื่อที่จะสุดท้ายแล้วก็จับฉลากกันว่าแต่ละพรรคจะได้เบอร์อะไรเพราะทุกคนอยากได้เบอร์ต้นๆอยู่แล้วเนาะทุกคนจะอยากได้เบอร์ต้นๆอยู่แล้วเพราะว่ามันก็จะหาเสียงง่ายจำง่ายมากกว่าถ้าได้เบอร์ท้ายๆนะครับแต่สุดท้ายทุกคนไปพร้อมกันหมดก็จะจับฉลากกันอีกทีนึงก็รอติดตามกันดูครับวันนี้เป็นแบบแบ่งเขตและวันพรุ่งนี้เป็นบัญชีรายชื่อนะครับแต่ว่าโน้ตกันไว้นิดนึงครับคือบัญชีรายชื่อกับแบ่งเขตแม้ว่าจะอยู่พรรคเดียวกันแต่คนละเบอร์กันนะครับสมมุตินาย A อยู่พรรคกไก่ลงแบ่งเขตนี้ นาย A เลือกได้เบอร์1แต่ว่าปาร์ตี้ลิสต์พรรคของนาย A เนี่ย เป็นเบอร์4เพราะฉะนั้นมันก็จะคนละเบอร์กันมันก็จะมีความมึนงงกันสักเล็กน้อยและที่สำคัญคือเดี๋ยวสัปดาห์หน้า คิดว่าหรือว่าพรุ่งนี้เนี่ยจะเอาบัตรเลือกตั้งมาให้ดูครับ บัตรเลือกตั้งเนี่ย ในแบบแบ่งเขตในแบบปาร์ตี้ลิสต์เนี่ยเขามีโลโก้พรรคนะครับพี่ปิ๊กเขาจะมีโลโก้พรรคอยู่ว่าคุณกาพรรคอะไร
อืม
แต่ว่าแบบแบ่งเขตเลือกสสเนี่ยไม่มีโลโก้พรรคนะครับ ไม่มีโลโก้พรรคมีแค่เบอร์เท่านั้น นะครับฉะนั้นก็เดี๋ยวรอติดตามกันอีกทีนึงครับ ว่าหน้าตาเป็นยังไงเอามาให้ดูเพราะว่าเขาออกมาแล้วเขามีระเบียบออกมาเรียบร้อยแล้วแต่ก็จะสร้างความยุ่งยากเข้าไปอีกคือ
กติกาอะไรแปลกๆเรื่อย อืม
เราก็อยากรู้ว่าทำไมกกต.ถึงไม่ทำทุกอย่างให้มันง่ายไม่ทำให้มันเข้าใจง่ายอำนวยความสะดวกเพราะนั่นหน้าที่คุณ
อืม
คุณได้เงินมาได้งบประมาณมาไม่รู้กี่ล้านอ่ะหลักร้อยล้านพันล้านไม่รู้ได้เงินมาเท่าไหร่แต่ว่า
อืม
ทำไมถึงไม่นำเงินนั้นมาให้เหมาะสมนี่สุดท้ายมีภาคีของสื่อมวลชนนะพี่ปิ๊กได้ข่าวหรือยังภาคีของสื่อมวลชนเขาให้ประชาชนทั่วไปหรือว่าถ้ามีบริษัทเอกชนอะไรเนี่ยบริจาคเข้าไปภาคีนี้จะรวมตัวกันแล้วทำการรายงานผลการเลือกตั้งแบบเรียลไทม์ก็คือจะส่งคนไป ตามเขตเลือกตั้งต่างๆ ในการ นับบัตรคะแนนเลือกตั้งณวันนั้นเนี่ยนะครับแล้วก็ให้มันเป็นอีกฐาน database อีกอันนึงเพราะว่า กกต.เขามีการรายงานที่เป็นอีกวิธีหนึ่งซึ่งเหมือนสื่อมวลชนก็จะไม่เห็นด้วยสักเท่าไหร่ก็เลยรวมภาคีกัน เพื่อที่จะจัดตั้งอันนี้ซึ่งงบประมาณเขาก็ไม่ได้เยอะหรอกครับงบประมาณน่าจะไม่ถึง10ล้านอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็สามารถที่จะทำได้ แต่กกต.มีงบประมาณอยู่เท่าไหร่ก็ไม่รู้โอ้โหเยอะมาก แต่ ก็เป็นที่วิพากษ์วิจารณ์กันว่า ทำไมถึง ไม่อำนวยความสะดวกให้เต็มที่กับการเลือกตั้งในครั้งนี้ก็รอดูกันครับว่าจะเป็นอย่างไรครับวันนี้รอดูครับสำหรับการประกาศรับสมัครสสเขตครับ